จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเรามีก้อนน้ำแข็งที่สามารถใช้ซ้ำแล้วให้แทนความเย็นของน้ำแข็งได้จริงๆครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเอาตัวก้อนน้ำแข็งนะครับไปแช่ไว้ในช่องฟิตข้ามคืนไปเลยก็ได้ครับ พอเราแช่ช่องฟิตแล้วครับก็สามารถเอามาใช้งานได้เป็นน้ำแข็งปกติเนี่ยแหละครับ ยิ่งเราใส่น้ำแข็งมากเท่าไหร่เนี่ยครับเครื่องดื่มของเราก็จะคงความเย็นได้ยาวนานครับ ก่อนอื่นเลยครับเรามาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยครับ ตัวมันเนี่ยทำมาจากพลาสติก PE นะครับชนิด Food Grade โดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่มีสาร BPA ครับจึงมั่นใจได้ว่ามันจะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนน้ำข้างในเนี่ยครับมันจะเป็นน้ำบริสุทธิ์ H ทู โอ ครับความหนาของมันเนี่ยครับอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับไม่ว่าเราจะทำตกหรือบีบเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแตกได้นะฮะข้อห้ามอย่างหนึ่งนะครับก็คือห้ามเทน้ำร้อนลงไปนะครับมันจะเกิด thermal shock ครับส่วนเรื่องรายละเอียดนี้ก็ไปอ่านหน้าเพจอีกทีนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงครับ สบายใจได้ สังเกตดีๆจะเห็นไอ้ปุ่มตรงนี้ไหมครับ มันเป็นปุ่มขั้นตอนของการผลิตจากโรงงานครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะ มันก็ขัดขัดตาหน่อยครับ แต่พอใช้ไปนานๆก็จะลืมมันไปเองครับ อ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้แช่นะครับ มันก็จะมีน้ำใสๆอยู่ข้างในครับ วิธีการใช้ก็คือเอามันไปแช่ช่องฟรีซครับ ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ครับ พอเราแช่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็คือเป็นน้ำแข็งนี่แหละครับ ด้วยเปลือกที่มันบางครับ มันก็จะสามารถความเย็นออกมาจากผิวมันได้ครับ ก็ใส่ให้เต็มแก้วนะครับ แล้วก็เทเครื่องดื่มของเราลงไปครับ คงจะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำหรับคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มเย็นแบบผมนะครับ ขอบคุณมากครับ